Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken so long. I'm only
สวัสดีพี่น้องป้องไปมื้อนี้เฮ็ดสวนค่ะพี่น้องคะ มีลูกน้องหลายๆเด้อมื้อนี้หน่อยโพดบ่พอ
มาอีกห้าร้อยคน
เนาะ มันค่อยสิเลี้ยวเร็วเนาะ มาเด้อพี่น้องมาซอยเฮ็ดสวนแหน่สวนโคกหนองนาเรากำลัง ปลูกบักเขียปลูกบักแตงปลูกสารพัดที่มันกินได้เนาะอืม
เขมรก็บ่มีแล้ว
เออเขมรก็บ่มีมาเฮ็ดงานเนาะเขาไล่กลับประเทศเบิดแล้ว เออ ต้องแรงงานคนไทยนะพี่น้องคะมื้อนี้เนาะ เสียเงินอีกแล้วพี่น้องเสียเงินค่าแห้งพุ่นท้องคนอยู่มุมพุ่นสิเลี้ยวบ่มื้อนี้ เฮ็ดแล้วเด้อ คันบ่แล้วมันสิเสียเงินอีก <laughs>
เสียทุกมื้อละ
เสียทุกมื้อนะโอ้
มึงเป็นอะไรเสียนั่นละ
อยู่บ้านซื่อๆ อยู่บ้านซื่อๆก็เสียเงินโอ้เฮ็ดเองก็บ่ไหวเนาะเมื่อย เบิ่งฟังทางนี้พี่น้องบักเขียเอ้ยบักเขียว่าซั่นน่ะบักทุ บักพริก อืมโอ้บักพริกนี่ก็เก็บได้เด้อเนี่ยนะ อืม กำลังแก่เนี่ย ขี้ฟ้า โอ้ยพุ่นปลาบอนบุ๊บพุ่นสันมาตัวใหญ่พุ่นโอ้น้ำแห้งลงหลายเติบอยู่เด้เนาะ โอ้น่ะ บอนบัวเนาะโอ้ปลาอย่างนั้นนี่เนาะปลาบึกบ่ โอ้ขึ้นอยู่ไกลๆเนี่ยบุ๊บ ปลาอย่างน้อยนี่เนาะ โอ้เดี๋ยวไปหาทางมาเก็บบักแตงกัน หาทางเก็บบักแตงโอ้ยจากหน่อยนี่ บักกอนี่ก็บ่อึดกินได้เนาะบักกอก็หลาย โอ้เพิ่นเอาขี้งัวลงมาเนี่ย เดี๋ยวกูไปหาถุงมือมาถอน เก็บอัน ดอกแมงลักกันเอ้ยบ่แม่นดอกแมงลักว่าซั่นว่าดอกดาวเลี้ยงดอกแห้ง หวาน โทรทัศน์ก็เปิดทิ้งไว้แล้วเบิ่งข่าว กินข้าวฉันได้เก็บถ้วยอยู่ โอ้ดินถือมาหลายปานใดกับพ่อเนาะดินปุ๋ยนี่
พ่อแล้ว
ฮะ
พ่อแล้ว
ให้พ่อไปซื้อมื้อเช้าได้พันหนึ่งโอ้ทางนี้ก็บักพริกกะหลายได้เนี่ย โอ้เอาขี้หนูบ่มีฟังนี่ยาย
บ่ไปซื้อแต่บักพริกอันนี้มาบ่
ขี้หนู
ไปซื้อมีแต่พันอันนี้แหละบ่มีพันหนู
ว้าขี้หนูอันฟังพุ่นแล้วเอามา เก็บหน่วยแก่ๆลงมา ปลูกน้ำกระไดเด่นโอ้นี่เน่า เน่าแล้วเนี่ย เป็นแมง ถ้าผู้ใดมาเห็ดงามันหักเนี่ย เป็นแมง กินไม่ได้อะ นอน เนาะ โอ้อันนี้มัน อันนี้มันต้นนี้ยังฮะ ต้นที่ผู้เขาต้นนี้ยังก่อนนี่ นี่ไหม เนาะ ขอยก็จำไม่ได้มันคือต้นอันนั้นไหมต้นนี้ยังอันอัน อัน ใบอีหยังก็ละใบสมๆไหม
ใช่มันก็ใบ
เออใบมังคุดกับใบสมมงบ่มันยังป๊อดบักแตง แตงชุกสองหน่วย เน่าบ่ได้หน่วยป่อมๆ ผักบุ้งขึ้นหน่อยแถวเฮือ มางวดก่อนผักบุ้งขึ้นหลายอยู่
โอ้ยเบื่อป่าเด้อเขาเจ้าป่าลงก่อน
ป่าแล้วก็สิบ่เลียไว้ให้มันโป่งมันเหย่าอยู่บ่
ป่าทางไหนมันก็บ่โกงน้ำป่าเนาะ
ซื้อเม็ดมาปลูกอีกด้วยนี่
เป้มันมายามใดมันก็ปาดลงปาดลงเบิดเนาะมันก็มาใหม่ก็ปาดลงอีกเบิด
เอา ต้นอันนี้ก็คือบ่เอาใส่ให้จักหน่อยนะว่า
อีพ่อก็ว่า ไปหันกับปลาทั้งบุ้งลงให้ปลาน้ำในเด้อเพิ่นว่า
ว่าถามมาอัน อหย่างกันล่ะ ว่าถามเล่าว่าอัน
มักนั้น
ซื้อเม็ดผักบุ้ง มาลงอีกบ่
อันใดมักแตงมันแก่มันบ่มีอันนั้นละมึงขอให้กูนำเด้อ ได้ปลูกใช่ไหมแล้ว
เอาหามันได้ปุ๋ยหานฝืนเด้ พวกพี่ก็ ล้างต้นกระดกเนาะ โอ้ อันโมนี่ คือบ่เก็บว่ะ
ว่า
หืม
ว่า มันบ่แม่นบักพริกขี้หนู
ลาถามต้นมะพร้าวฉันล่ะพี่เด้ ใหญ่ไปบ่ ปลูกปีเดียวมันสิใหญ่ไปปานนั้นบ่
โอ้ปีสามปีสี่ปี
อืม
ใหญ่
ฝนตกใส่นี่อัน หายเป็นเพียไปเนาะบัก ทั่ว
ที่พ่อว่าให้เอาสเปรย์มาฉีดยาให้มันบ่ค่อยลุ่ม ว่าไง
อืม ทางนี้ก็บ่งามเนาะ บัดมุมนี่คืองามดีแท้
มันเป็นในดิน
หึ
เป็นในดิน
อันนี้มันหนาดินเนาะเขามาถมทางนี้ก่อนโอ้บักแตงหน่วยยาวแล้วนะ
พ่อว่า
เก็บกินบ่ทัน มื้อเช้าบักเป้มันก็มาเก็บไปถุงหนึงบ่แม่นเด้อ
อิหยัง
บักแตงอ่ะมันมาเก็บหยัง
เป้งเศร้าเก็บหยัง
หืม
อีตู้
น่ะ ไปเฮ็ดหยังกิน
แกงเพียง
หืม
ไปแกงหยัง
หืม
มันเห็นมาเก็บไผ่มันบ้าผักจะมันเฮ็ดเพียงดอก
เอาเก็บบักเขียเอ้ยบ่แม่นบักแตงป้อมๆเดี๋ยวเอาถัง
ปุ๋ยดินปุ๋ยดอนกับบ่มีปานใดดอกนี้ก็ได้
เนาะ ปุ๋ยถุงเอาหน่อยเดี๋ยวบ่มีหยัง
ยักอยู่ทางใดปุ๋ยก็ได้บัดนี้
เนาะทั่วมันก็จะเจ็บเจ็บกองมาเป็นหยัง อืม อืมไปแล้วครับคุณ ท่านกินข้าวก็ท่านแปลงฟันเลยเนี่ย โอ้ โอ้ปวดหัวเข่า โอ้ยนอนบ่เบิดขึ้นซ้ำ
โอ้ยมันก็สิมามึงลงให้ปลากิน
เอาทางอ่ะ ได้บัก บักแตงอ่ะ อยู่ใช้หน่วยบักแตง
กองไว้ดี ยังใส่ถุงแล้วนะออกมาน่ะ
เอาคือมาใส่รถเข็นหน่วยมันน่ะนะ
เอา
เนี่ยเด็ดหน่วยมันใส่กระแปงเดี๋ยวไปซับให้ปลากิน อืม
งามก็ไว้กิน
อืม
ริวริวริวคือแกงไทยมันดูอ้อมซ้าย
เอา
นั่งมึง
อ่ะ มึงมึงน่ะโยนไปชั่วที่
มักแตงไทยสุกแล้วโยนลงให้ป่าอีกอีพ่อว่าเบิ่งแน่มันเฮ็ดมักแตงหมุนอยู่ริวริวริวขึ้นมา
ทั้งหน่วยมันดิมันมันแหบบ่ได้ ผู้ใดล่ะโยนเนาะ
มันสุกมันเน่าเด้มันแตก โยนลงให้ป่าตัว
โอ้มันแตกอยู่บ่ บ่มื้อนั้นเห็นบ่เป็นตาหน้าแตกนะ
นี่แหละรอลง
อืม
เป้ลงเนี่ย
อืม อืม มันกินบ่ได้ดอกหมูนี่มันต้อง
ไปไปทีละ
ซับซับ
ชีวิตมันยากเลย
กองไว้ก็เห็นหน่วยมันบ่
เดี๋ยวพูดลุมอีกจังหน่อยคนจะเอาเม็ดมาเย็บเธอ
อืม เก็บมาแบบนั้น นั่งเฮ็ดหยัง
เดี๋ยวร่างนาง
กำลังนั่งพิจารณาอยู่บ่ หน่วยใดบ่งาม มีบ่อยู่นี่ เก็บมาบักอยู่ข้างในอ่ะ
นี่ปลาลัด
เราว่าซ้ำของเราเหรอว่าซั่น
แม่นบ่บ่บ่
<laughs>
พออยู่นะ
โอ้ยเราก็เบาเล่นว่าหัวไปนะมักหยอก
อืมแล้วมักเว้าเล่นเด้
อืม
ฉันก็โลเกเร
ก็หลอกกันเลย
โอ้ยว่าเนาะกูไม่ได้
เราก็เว้าคือกันไอ้เป๊ะแต่ว่าเราเป็นฝรั่งเราบ่ฟังเราบ่รู้
อืม
เราก็เว้าเล่นคือกันนะ
นั่นน่ะอ้อมป้อมอยู่นั่นน่ะเด็ดมา เออหน่วยนั่นน่ะ อืม นั่นมันถูกถังนะแม่
เนี่ยเดี๋ยวมันแม่ลูกไงอ่ะ
โอ้ยถูกหัวกูได้ละ
ดังฟอกหมดแล้ว
มืองามก็ไว้กิน
เด็ดแล้วนะ กโลเกเรบ่ว่าลาเว้นมันเลยนะ
ก็รอคะแนนหน่วยบ่งามอ่ะเด็ดรอแต่มัน จะไปเลี้ยง
เด็ดหน่วยงานก่อนเถอะ
ยอดไหมเนาะ
อืม
อืม
ได้ปลูกใหม่ ปลูกใหม่มันใหญ่งามเด้กูเก่าได้ดูเลยมัน
เอา คือแฟนโอนตนอยู่นี่ใช่ไหม โอ้ แตงกวาร้อยฟ้า
ลูกเป้อะไรเงี้ยออกมาบอกเอามันก็เฮ็ดดี
กล่องวันนี้ก็ได้ว่า
ลองเบิ่งดีๆเด้อนั่นใบมันหลีเด้อ ใบมันหลี
ๆ
อ๋อไม่ได้ดูแลมันดีมันก็เป็นบ่จังซี่แล้วเนาะ
อืมแม่น
ปอปุ๋ยหารอบ
อืม
มันต้อง ถึงปุ๋ยถึงหน้า
บ่เราเราก็
ฟองโอโหล
ปลูกแบบแบบอีหยังอ่ะร่องก็บ่เฮ็ดให้มัน นั่นเนาะ เห็นเขาปลูกเขา เขาพลาสติกคลุมร่องไว้พุ่นตัว
เออเขาบ่ให้หญ้าขึ้น
อืมบ่ให้หญ้าขึ้นบ่ให้หญ้าขึ้นพร้อมแล้วก็
เอาคุ้มร่องนะคือบ่ให้หญ้ามันขึ้น
บ่มัน
ให้วัชพืชแนวอื่นขึ้นเลย
น้ำมันก็บ่แห้งเร็วความชื้น โอ้
ไปปลูกแม่นะ
โอ้นั่นเสียไปกิน
ปลูกไปนอน
ลองแรงเลย
ย่างเลยไปเดี๋ยวหน่วยหนึ่ง เห็นบ่นั้น บ่เห็นบ่กูเห็นเลยนี่ นี่ นี่ แก่แล้ว นี่อันนี้คนกินได้เยอะนี่หน่วยนี่
ได้
โอ้ยบิดบิดเปรียวเปรียวมันงามบ่เนี่ย
เราเพิ่งโต
เบิ่ง เปิดเบิ่งน้ำใบใบไม้มัน บ่คือกระเด็ด
จอปอ
อืม
ก็เหลือแกได้เนาะ
อืม
เอาเลยเนาะ
เอาเลยสองหน่วยน่ะนะ
มันบ่งามอ่ะติ
กินมันปลาปลาก็กินดีว่ะ
จ้าไว้คนกินน่ะนะ
ฮะ
โอ้ยปลาแถวมันก็อยากกินของนิ่มๆเหมือนกันได้หรอ
ฮะ
ไว้คนกินหน่วยอ่อนหน่วยงามนั่นน่ะ เนี่ยคนกินอันนี้
โอ้ยดังงามอยู่เห็นว่าก็ดูเลย
เออ บอกอันนี้ไว้คนกินมันงามก็ได้ว่ะ
โอ้หลายโพดเก็บมาอยู่ หลังบ้านในครัวก็มี
แก่ข้าวเดียวนี่เลยเก่ง ตามคือโดย มีเก๋
อิงว่าซั่นว่า
โทรมาพบกันเนี่ย เอ๊ะแต่เศร้าเลย
อืม
เดี๋ยวค้อนใต้ข้อเลยเนี่ย
ดังที่เดียว ดังที่เดียว
แก่แม่มาพวกตัวนี้
บ่แย่เขานี่เอ่อโทรกลับบรรดายานเปลี่ยนเงิน
โทรเฟซโทรไลน์ยังที่ได้คนนั้นอยู่
จักแล้วถ้าเขาโทษธรรมดามันนั่นล่ะ เอา
โอเค
นั่น
อ่ะโทรเฟซเลยอืม
ดังอยู่แล้ว
เลย
โห
ลึก
ฮะ
ผู้ชายสักสองสามคนได้หรอ
ฮะ
ตอนผู้ชายสักสองสามคนที่ก็เอารถขึ้นใส่รถกระบะไง
ไม่ว่าง
มีมีเปี้ยนก็สักคนสองคนนี่นะมีอยู่แค่สองคนนี่นะจะเอารถ
โอ้นี่ก็อยากได้อีกสองสามคนคือกันได้นี่
อยู่ซอยบ้านน้ากบบ้านน้าหอมนี่นะ
ฮะ
ซอยสี่นี่นะตรงตรงซอยสี่สวนส้มเนี่ยบ้านน้ากบกับน้าหอมมารู้จักไหม
ทั้งนี้ ทั้งนี้ก็ขาดคนอยู่
รู้
เออวะเอ็งมีเพื่อนก็ขอคนตัวใหญ่ๆสักสองคนเอารถใส่รถกระบะที่นี่เนี่ยนี่จ้างเขาสามพันเนี่ย
นั่น
เอารถไปทำอะไร
ก็เอารถไปใช้นี่นะแบบนี้รถใช้เอารถไหนใช้หรอทำมาหากินนะ มีรถใช้เจียวยืมเขาเอารถไหนมาใช้หรอ
คนงานก็หายากยาก เขาไล่เขมรกลับแล้วเนาะ
ขอขอแรงทั้งสองคนดิขอ
เขามีคนงาน
เออเดี๋ยวหาให้
ตอนนี้นะเพราะว่าเขากำลังลงจากบนเขาไปไปเอารถบ้านน้าหอมแม่นี่ฝากไว้บ้านน้าหอมอ่ะ
พูดน่ะไป
เออเออ
ไปหาในค่ายทหารพูนนะไปขอทหารพูนนะ
ซอยสี่อ่ะ เคลียร์ของใหม่อ่ะ
อืม
เด้อผู้ช่วยเด้อ
เขาบอกว่า ขอแรงงานทหารพูนแล้วไป
หาก็ไม่อยู่
ฮะ โอ้โอ้โอ้
เดือดร้อนแรงงานเลย
เนาะ วุ่นวาย ดอกดาวเลี้ยงกันหลายหลาย เก็บเม็ดให้เป็นถุงขายดีบ่ในดอกดาวเรืองแห้งยาย โอ้